สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Focus เป็นหนังปี 2015 นักต้มตุ๋นที่ฉลาดที่สุดในโลก ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่นิกกี้นักต้มตุ๋นที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดในโลก และในขณะที่เขากำลังทานอาหารค่ำอยู่ที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ก็มีสาวสวยที่ชื่อว่าเจดได้เข้ามาขอความช่วยเหลือ โดยเธอได้ขอให้เขาช่วยแกล้งทำเป็นแฟนของเธอ เพื่อจะหลบตาเฒ่าหัวงูที่ตามตื้อไม่ยอมเลิกสักทีทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสคุยกัน และเหมือนว่าพวกเขาจะตกหลุมรักกันเข้าเสียแล้ว ในคืนนั้นจึงจบลงที่ห้องของเจดแต่ในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั่นเอง อยู่ดีๆสามีของเธอก็ได้กลับเข้ามาในห้อง พร้อมกับชักอาวุธขึ้นมา และถามนิกกี้ว่าช่วยบอกเหตุผลที่ฉันไม่ควรฆ่านายหน่อยได้ไหม นิกกี้จึงตอบอย่างหน้าตาเฉยว่า แล้วจะรออะไรก็ทำมันเลยสิ เพราะว่าเขารู้ทันแผนการตื้นๆนี้อยู่แล้วนั่นเอง แถมยังช่วยแนะนำอีกว่า เวลาที่ควรจะบุกเข้ามา ควรจะช้ากว่านี้อีกสัก 5 นาที นั่นถึงจะดีที่สุดจากนั้นนิกกี้ก็ไปดักรอเจอเจดข้างนอก เพราะว่าเขามองเห็นแววหัวขโมยในตัวเธอได้ชวนให้ไปหาอะไรดื่มต่อด้วยกัน ระหว่างนั้นนิกกี้ก็เล่าเรื่องแผนการโทริโดให้ฟัง มันคือแผนฉุกเฉินที่ต้องทำร้ายพวกเดียวกันเพื่อเอาตัวรอด ซึ่งพ่อและปู่ของเขาก็เคยทำมาแล้วถึง 3 ครั้ง จากนั้นนิกกี้ก็ได้สอนเทคนิคการเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถขโมยสิ่งของได้ง่ายขึ้น และหลังพูดจบทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไป วันต่อมาเจดก็เอากระเป๋าตังค์ที่เธอแอบขโมยจากนิกกี้มาคืน และพูดอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นยังไงล่ะ ฉันหาคุณเจอด้วย ซึ่งนิกกี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าเขาจงใจให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แถมยังช่วยใส่นามบัตรของโรงแรม เพื่อให้เธอหาเขาเจอง่ายขึ้น เมื่อได้ยินดังนั้นเจดเลยขอสมัครเข้าร่วมทีม แต่นิกกี้ก็บอกว่าทีมของเขาเต็มแล้ว และจะไม่เปิดรับใครอีกก่อนที่ฮอตเพื่อนของเขาจะเดินเข้ามา และพูดกับเจดว่าขอต้อนรับเข้าสู่ทีม ซึ่งที่นิกกี้บอกว่าจะไม่รับใครอีก มันก็เป็นแค่การอำกันเล่นเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็เริ่มแผนการกันในทันที โดยฮอตได้บอกว่าให้เลือกเป้าหมายเป็นคนรวย และจะมีทีมงานอีก2คนมาช่วยดึงดูดความสนใจ ส่วนนิกกี้เขาจะคอยดูต้นทางและชี้เป้าให้จากข้างบนซึ่งเจดก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และฉกของมาได้หลายชิ้น โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวด้วยซ้ำทำเอานิกถึงกับตะลึง และอุทานออกมาว่านี่มันคือพรสวรรค์ชัดๆ จากนั้นทั้งคู่ก็มาต่อที่โรงแรมที่หรูที่สุดในเมือง และนิกกี้ก็ตะโกนด่าเจดอย่างไม่มีเหตุผลทำให้แขกคนอื่นๆหันมามองจ้องพวกเขาในทันที เปิดโอกาสให้ทีมงานสามารถขโมยกระเป๋าไปได้อย่างง่ายดาย และในเย็นวันนั้นนิกกี้ก็มารอรับเพื่อนที่มีชื่อว่าฟาฮัดเขาเป็นชายอ้วนหัวฟูที่มีความสามารถในการขโมยเลขบัตรเครดิตไม่เพียงเท่านั้นนิกกี้ยังพาเจสมาดูโรงงานลับที่มีทั้งทีมปลอมแปลงเอกสารรวมถึงทีมปล่อยสินค้าในตลาดมืดก่อนที่เจสจะสะดุดตาเข้ากับสร้อยเส้นหนึ่งและขอเก็บมันเอาไว้แต่นิกกี้ก็บอกว่าห้ามใช้ของที่ขโมยมาเด็ดขาดเพราะมันจะซวยมาถึงตัวเราเองและยิ่งเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ยิ่งผูกพันกันมากขึ้นจนความสัมพันธ์ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและการออกปล้นในแต่ละครั้งฝีมือของเจสก็พัฒนาขึ้นไปด้วยอย่างเห็นได้ชัดจนเมื่อถึงวันสรุปยอดนิกกี้ก็บอกว่าเดือนนี้เราทำเงินได้มากกว่า50ล้านบาทและส่วนแบ่งของทุกคนจะถูกโอนเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เก็บกวาดที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วและฮอตก็ได้เอาเงินทั้งหมดมาให้นิกกี้เก็บเอาไว้พร้อมกับกำชับว่าห้ามเอาไปเล่นการพนันเด็ดขาดเพราะนิกกี้เคยหมดตัวกับมันมาก่อนแล้วนั่นเองวันต่อมานิกกี้ก็พาเจสมาดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในที่นั่งแบบ VIP ซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็พนันกันเล่นๆว่าคนที่อยู่รอบๆสนามจะทำอะไรบ้างซึ่งทั้งคู่ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะจนมาถึงข้อที่นิกกี้ทายว่าผู้หญิงสวยที่เดินอยู่ตรงนั้นจะมีคนแอบมองบั้นท้ายของเธอกี่คนและเสียงของลียวนนักธุรกิจที่ชื่นชอบความท้าทายก็ได้แทรกเข้ามาว่าผมขอเดาว่า5คนเป็นจำนวนเงิน10เหรียญแต่ปรากฏว่าเจสกลับเป็นคนที่ทายได้ถูกต้องซะอย่างนั้นซึ่งลียวนก็ไม่ยอมและให้นิกกี้ทายว่าทีมไหนจะได้เตะลูกโทษเป็นจำนวนเงิน 1,000 เหรียญแต่สุดท้ายนิกกี้ก็ทายผิดและต้องยอมเอาเงินให้เขาไปซึ่งนิกกี้ก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันและขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น 5,000 เหรียญแต่ลียวนก็เป็นฝ่ายที่ชนะอีกครั้งเจสเลยชวนให้นิกกี้กลับบ้านเพราะกลัวว่าเรื่องมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้แต่ลียวนก็ตามมาเซาสีให้เขาเพิ่มเงินเดิมพันเป็น 10,000 เหรียญเพื่อจะได้ถอนทุนคืนทำให้นิกกี้ที่เคยติดการพนันยั้งใจเอาไว้ไม่อยู่และเป็นอีกครั้งที่เขาต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นิกกี้ได้ขอเพิ่มเงินเป็น 50,000 เหรียญซึ่งลียวนก็ยังเป็นฝ่ายชนะอีกเช่นเคยทำให้เขาเริ่มขาดสติและขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น 100,000 เหรียญไปเลยซึ่งลียวนก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิดพร้อมกับเอาเงินกองใหญ่มาวางเอาไว้ตรงหน้าและผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่รู้ๆกันลียวนได้เงิน 100,000 เหรียญของเขาไปอย่างหน้าตาเฉยนิกกี้เลยเอาเงินของพนักงานทั้งหมดที่เขามีมาเดิมพันแบบหมดหน้าตักโดยเขาจะท้าเปิดไพ่แค่ใบเดียวถ้าใครได้แต้มสูงกว่าก็เอาเงินไปได้เลยซึ่งลียวนก็จัดให้ตามคำขอและเขาก็เปิดไพ่ได้5แต้มแต่เมื่อถึงตาของนิกกี้เขากลับเปิดได้แค่3แต้มเท่านั้นและนั่นก็หมายความว่าเงินส่วนแบ่งทั้งหมดได้กลายเป็นศูนย์แล้วนั่นเองทำให้นิกกี้ที่หมดหนทางขอเพิ่มเงินจากเดิมอีกเป็น2เท่าแต่ลียวนก็ไม่ยอมเล่นด้วยเพราะนิกกี้เริ่มใช้อารมณ์มาแทนความสนุกไปแล้วแต่นิกกี้ก็เซาซีไม่ยอมเลิกโดยยื่นข้อเสนอว่าให้ลียวนใช้กล้องส่องทางไกลและเลือกเลขผู้เล่นคนไหนก็ได้ในสนามแล้วเจ๊จะเป็นคนทายว่าเขาเลือกผู้เล่นคนไหน ซึ่งลียวนก็ได้ตอบตกลงเพราะโอกาสที่จะชนะนั้นมันมีมากกว่าเห็นเห็นและเจสก็รู้สึกไม่โอเคเป็นอย่างมากเพราะเธอจะไปรู้ได้ยังไงว่าลียวนจะเลือกใครและเมื่อเลือกเสร็จลียวนก็ถามว่าจะให้เขาจดเลขเอาไว้ไหมแต่นิกกี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมเชื่อใจคุณทำให้ความกดดันทั้งหมดมาตกอยู่ที่เจสซึ่งในขณะที่เธอกำลังมองหาผู้เล่นอยู่นั้นเธอก็เหลือบไปเจอกับฟาฮัดที่ใส่เสื้อหมายเลข 55 และยืนปะปนอยู่กับผู้เล่นคนอื่นๆและมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ฟาฮัดจะมาทำอะไรที่นี่นอกจากทั้งหมดมันคือแผนของนิกกี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วส่งผลให้ทั้งคู่เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะและได้เงินเดิมพันไปมากถึง200ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งลียวนก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใดแต่เขารู้สึกทึ่งที่เจสสามารถทายได้ถูกต้องซะมากกว่าและในระหว่างทางกลับโรงแรมเจสก็ถามว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเลือกฟาฮัดนิกกี้จึงเฉลยว่าพวกเราฝังหัวเขาด้วยหมายเลข 55 มาตลอดทั้งวันตั้งแต่ตอนที่รียวนเดินออกมาจากโรงแรมและขึ้นลิฟต์ก็มีหมายเลข 55 และแม้แต่ที่เสื้อคนเปิดประตูก็ยังมีเลขพวกนั้นซ่อนอยู่หรือจะขบวนประท้วงก็มีซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันแถมยังเห็นหน้าฟาฮัดที่ป้ายโฆษณาบนรถที่ขับผ่านซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เรียกว่าการสั่งจิตโดยให้เหยื่อเห็นอะไรซ้ำๆนั่นเองทำให้เจสถึงกับร้องอุทานออกมาเพราะเธอไม่เคยรู้แผนการนี้มาก่อนแต่อยู่ดีๆนิกกี้ก็เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเขาได้มอบเงินส่วนแบ่งให้กับเธอและขอแยกทางกันแค่เพียงเท่านี้โดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรทำให้เจสรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเธอรู้สึกรักเขาจริงๆซึ่งนิกกี้ก็ดูไม่ต่างกันแต่งานแบบนี้มันไม่ควรจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง3 ปีต่อมาที่สนามแข่งฟอร์มูล่าวันริก้าเจ้าของค่ายรถแข่งที่มีมูลค่ามากกว่า 3,000 ล้านบาทเขาได้เชิญให้นิกกี้มาคุยธุรกิจด้วยกันโดยที่มีโอเว่นบอดี้การ์ดส่วนตัวที่คอยจับตามองอยู่ทุกฝีก้าวพอริก้านั้นรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังคุยอยู่กับนักต้มตุ๋นมืออาชีพและงานที่นิกกี้ต้องทำก็คือหลอกขายเครื่อง EXR ของปลอมให้กับคู่แข่งที่มีชื่อว่าแม็กอีเวนซึ่งเครื่อง EXR ก็คือตัวควบคุมการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่จะทำให้รถแข่งสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองทำให้นิกกี้นึกแผนการขึ้นมาได้ในคืนนี้จะมีงานปาร์ตี้สำหรับนักแข่งและเขาจะปลอมตัวเป็นวิศวกรที่มีปากเสียงกับลิก้าจนถูกไล่ออกจากทีมและรับรองได้เลยว่ายังไงแม็กอีเวนคู่แข่งตลอดกาลของคุณก็ต้องติดต่อมาซื้อตัวผมไปเข้าทีมอย่างแน่นอนส่วนเรื่องค่าจ้างเขาจะได้เงิน30ล้านบาทรวมทั้งเงินที่หลอกขายเครื่อง EXR ก็จะเป็นของนิกกี้ด้วยเช่นกันซึ่งริก้าก็ได้ตอบตกลงและบอกให้เริ่มแผนการในทันทีแต่ก่อนหน้านั้นนิกกี้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีใช้งานเครื่อง EXR เพื่อจะได้ไปคุยกับแม็กอีเวนได้อย่างถูกต้องในตอนเย็นเขาก็เดินทางมาที่ปาร์ตี้และเตรียมกับบาร์เทนเดอร์ว่าตอนนี้เขากำลังพยายามเลิกเหล้าและถ้าเขามาขอเครื่องดื่มอะไรก็ตามให้ช่วยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าทุกครั้งจากนั้นนิกกี้ก็แกล้งทำเป็นเมาและเข้าไปป่วนงานปาร์ตี้จนกลายเป็นที่สนใจ แต่ทันใดนั้นเขาก็หันไปเจอเจสที่กำลังอยู่กับลิก้าทำเอานิกกี้ถึงกับทำอะไรต่อไม่ถูกก่อนที่เธอจะเข้ามาทักทายพร้อมกับพูดเย้ยว่าตอนนี้เธอกำลังคบหาอยู่กับลิก้าและขอให้เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันเพื่อจะได้ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ของเธอซึ่งมันก็ทำให้นิกกี้รู้สึกเจ็บจี๊ดในใจจนต้องไปขอเครื่องดื่มแรงๆจากบาร์เทนเดอร์แต่ก็ได้แค่น้ำเปล่าตามที่บอกเอาไว้เขาเลยไปที่ด้านหลังงานเพื่อจะหาเหล้าดื่มย้อมใจสักแก้วจนเมื่อเริ่มเมาได้ที่นิกกี้ก็บุกเข้าไปตบลิก้าในงานแม้ว่าจะมีอารมณ์ส่วนตัวผสมเข้ามาด้วยนิดหน่อยแต่ก็ทำให้แม็กอีเวนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดสั่งให้ลูกน้องไปเรียกนิกกี้มาคุยด้วยในวันรุ่งขึ้นเขาเลยเสนอขายเครื่อง EXR ให้กับแม็กอีเวนในราคาแค่100ล้านบาทเท่านั้นซึ่งมันก็ถูกเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับมูลค่าจริงๆของมันวันต่อมานิกกี้ก็ใช้แผนหลอกล่อเจสให้มาเจอเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและพยายามที่จะขอให้เธอกลับมาคืนดีซึ่งก็เหมือนว่าเจสนั้นจะยอมใจอ่อนเสียด้วยก่อนที่จะเฉลยว่าเธอแค่เล่นละครตบตาเขาเท่านั้นแต่นิกกี้ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆและไปขอความช่วยเหลือจากฟาฮัดโดยเขาได้แกล้งทำเป็นมาเจอเธอในเมืองและพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆจนกระทั่งฟาฮัดได้ปล่อยไม้เด็ดออกมานั่นคือสร้อยเส้นเดียวกับที่เจสเคยอยากได้และบอกว่านิกกี้เก็บมันเอาไว้ให้เธอตลอด3ปีที่ผ่านมาพร้อมกับขอร้องให้ไปเจอกับนิกกี้เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเธอก็ยอมทำตามแต่ไม่ว่านิกกี้จะง้อยังไงเจสก็ยืนยันว่าเธอจะเก็บสร้อยเอาไว้แต่จะไม่กลับไปคืนดีกับคนอย่างเขาอีกแล้วในคืนนั้นนิกกี้จึงกลับมาที่โรงแรมด้วยสภาพที่สิ้นหวังเพราะว่าเขาเพิ่งจะทำให้ผู้หญิงที่ดีที่สุดหลุดมือไปแต่เมื่อเดินมาถึงที่หน้าห้องก็ปรากฏว่าเจสกำลังนั่งรอเขาอยู่ที่นั่นเพราะว่าเธอก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเช่นกันและคืนนั้นก็ผ่านไปอย่างมีความสุขเช้าวันต่อมาโอเว่นบอดี้การ์ดของริก้าก็ได้โทรมาบอกว่าเขารออยู่ที่หน้าห้องเพื่อจะจ่ายเงินค่าจ้างและถ้าโอเว่นเข้ามาเห็นเจสและนิกกี้อยู่ด้วยกันรับรองได้เลยว่าพวกเราจะต้องจบไม่สวยอย่างแน่นอนซึ่งโอเว่นก็ได้เดินเข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยเพราะกลัวว่านักต้มตุ๋นมืออาชีพจะมีแผนการอะไรซ่อนอยู่จนเมื่อโอเว่นแน่ใจเขาก็มอบเงินค่าจ้างและกลับออกไปแต่โดยดีซึ่งนิกกี้นั้นก็งงว่าเจสหนีไปซ่อนที่ไหนทำไมถึงไม่มีใครหาตัวเธอเจอเพราะว่าเจสนั้นได้แอบปีนระเบียงเพื่อไปซ่อนที่ห้องของคนอื่นนั่นเองเขาเลยบอกให้เธอมาเจอกันที่นี่ในเวลา1 ทุ่มตรงและจากนั้นนิกกี้ก็นำเครื่อง EXR ของจริงไปขายให้กับค่ายรถต่างๆเพราะในคืนนั้นไม่ได้มีแค่แม็กอีเวนที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เป็นทั้งวงการแข่งรถเลยต่างหากและมันก็ทำเงินให้กับเขามากถึง900ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งริก้าก็ยังไม่รู้ว่านิกกี้สามารถเอาของจริงมาได้ยังไง จนเมื่อถึงเวลา1 ทุ่มนิกกี้ก็หอบเงินทั้งหมดและชวนให้เจสหนีไปด้วยกันแต่ยังไม่ทันจะได้ออกจากเมืองคนของริก้าก็ดันมาจับตัวพวกเขาได้เสียก่อนทำให้ทั้งคู่ถูกพาตัวไปที่โกดังและริก้าก็บอกว่าที่เขารู้ความจริงทั้งหมดก็เพราะว่ามีคนของเขาแฝงตัวอยู่ทุกที่และคอยส่งข่าวมาให้นั่นเองแต่ที่ไม่เข้าใจก็คือแกไปเอาเครื่อง EXR ของจริงมาได้ยังไงนิกกี้เลยยอมเฉลยว่าเขาใช้ความอ่อนไหวของเจสเป็นสะพานในการหารหัสเข้าสู่ระบบโดยเขาได้ให้สร้อยที่มีตัวควบคุมไร้สายให้กับเธอและรอจนเจสเข้าไปในห้องของริก้าและตอนนั้นแหละที่เขาจะสามารถดาวน์โหลดทุกอย่างมาได้ซึ่งเมื่อเจสได้ยินแบบนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจที่ถูกหลอกใช้แบบเดิมซ้ำๆแต่ริก้ากลับหัวเราะออกมาอย่างสะใจเพราะว่าเจสและตัวเขานั้นไม่ได้เป็นอะไรกันเธอแค่มาอ่อยให้นิกกี้รู้สึกหึงเฉยๆก็เท่านั้นเพราะทุกครั้งที่ริก้าจะพาเธอขึ้นห้องเจสก็จะอ้างเหตุผลร้อยพันที่จะชิ่งเขาให้ได้ซึ่งมันก็ทำให้เจสและนิกกี้เริ่มที่จะทะเลาะกันเองเพราะต่างฝ่ายก็ต่างไม่พอใจที่ถูกหลอกและในขณะนั้นเองโอเว่นก็ตัดสินใจยิงนิกกี้เพราะว่าเขาทนฟังเรื่องโกหกไม่ไหวอีกแล้วทำให้ริก้าต้องรีบชิ่งหนีไปเพราะไม่อยากถูกดำเนินคดีไปด้วยจากนั้นโอเว่นก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือและหนังก็ได้เฉลยว่าโอเว่นนั้นเขาคือพ่อของนิกกี้นั่นเองและนี่ก็คือสถานการณ์ฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้แผนโทริโดเพื่อเอาตัวรอดทั้ง3คนจึงช่วยกันหอบเงิน900 ล้านหนีไปแต่จู่ๆโอเว่นก็จอดรถกลางทางและหันมาพูดว่าแกเกือบจะทิ้งฉันไปโดยที่ไม่ให้เงินส่วนแบ่งแต่เรื่องเงินมันก็ไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นแม้กระทั่งลูกของตัวเองและหลังพูดจบโอเว่นก็หอบเงิน900 ล้านและหนีไปแค่ตัวคนเดียวซึ่งนิกกี้ก็พยายามจะห้ามพ่อเอาไว้แต่ด้วยสภาพที่ได้รับบาดเจ็บก็ทำให้เขาไม่มีแรงมากพอที่จะพูดเลยด้วยซ้ำและในระหว่างที่เจสกำลังพยุงนิกกี้ไปส่งที่โรงพยาบาลเธอก็ได้โชว์นาฬิกาที่แอบขโมยจากริก้าให้ดูซึ่งราคาของมันก็มากกว่าเงินที่พ่อเอาไปเป็นอย่างมากและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือทั้งนิกกี้และเจสนั้นต่างฝ่ายก็ต่างไม่ไว้ใจกันเองเพราะทั้งคู่เป็นนักต้มตุ๋นที่ต้องใช้เล่ห์กลมาหลอกคนอื่นแต่สุดท้ายเมื่อพวกเขาไม่เหลืออะไรจริงๆเจสก็ได้แสดงความจริงใจโดยการไม่ทิ้งนิกกี้ไปไหน หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.6 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 56% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ